ติดแมวกัน จงมอง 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 จงนิ่ง จงมอง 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 แป๊บหนึ่งคุณแม่วัดตัวก่อน
วักจัวอะไรอย่างงง
วัดตัวก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ลูกอีกแล้ว
จะไปเกี้ยวเหรอ
ไปอีกแล้วแม่วันๆก็มีอะไรเซอร์ไพรส์ลูก อ่ามาถึงสามสิบหรอคะ สามสิบยี่สิบเก้าสามสิบโอ้ ความยาวยี่สิบเซนนึงเหรอ
อะไรยาวอะ
ตั้งแต่หัวจดขานี่ยาวยี่สิบเซนไหมคะ อ่ะจับไว้ให้แม่หน่อยนะ
จับปึ๊บ
เออจับไว้แม่หน่อย
หนูช่วยแม่
ช่วยแม่หน่อยนะคะคนเก่ง
หนูเป็นเด็กดีเหรอแม่
อืมเด็กดีค่ะเด็กดีขี้ฟันเหม็นนี่ก็มั้งเด็กดี
อ้าว
ขี้ฟันจะเริ่มเหม็นนี่ก็มั้งเด็กดีเอาอย่าหันไปงี้นะมั้งนี่
หาไปไหนหนูงงหมดเลยว่ะ
เอางี้ โบตัวใหญ่ไหมคะ เอฟ ซี แม่จะมีอะไรมาให้น้องโบเหรอ
ใช่เหรอ
แม่มีอะไรให้น้องโบ เอฟ ซี ทายได้ไหม
หนูคุ้นๆนะครั้งที่แล้วแม่ก็วัดตัวเซอร์ไพรส์เลยหนูก็ไม่รู้
ทายได้ไหมคะ <laughs> วัดตัวอย่างนี้แหละนะ ครั้งนี้วัดตัวแก้วอู้ยเจนไปไหนแม่จะวัดตัวพี่เจน
พี่เจนมาเร็วๆแม่จะวัดตัวแม่จะมีของขวัญให้
แม่จะสั่งให้แล้วแม่จะสั่งของขวัญให้ลูกแล้ว
แม่จะมีของขวัญปีใหม่ให้หนู
อืม นี่ใช่แล้วอุ๊บบู
หนูตึงติ้ง
ตึงติ้งตึงติ้ง ตึงติ้งตึงติ้งก็เห็นงูอย่างนี้หนูจะกลัวไหมคะน้องโบ
หนูจะจับมันให้หัวทิ่มเลย
อือหือจะฉกแกสิ
จก
เนี่ยเมื่อวานพาพี่เจนไปเดินน่ะพี่เจนเจองูอ่ะวิ่งไล่จับอยู่อ่ะ แม่อุ้ยตัวอะไรมันจะไปไหวไหวไหวอย่างเงี้ยพี่หนึ่งมันจะไหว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 ไปอย่างเงี้ย แม่ก็เอ้าตัวอะไรวะมันค่ำแล้วด้วยหกโมงเดี๋ยวนี้ค่ำอย่างเร็วอ่ะจูงพี่เจนไปเนี่ยพี่เจนวิ่งไล่ตัวเงี้ยอู้อุ้ยงูพี่เจน จับลูกออกไม่ทันเลย งูจะฉกกระโปกเอา <laughs> งูมันตกถังขยะฉกกระโปก <laughs> พี่เจนมาเร็วๆพี่เจนมาเร็ว
พี่เจนมาเร็วๆอย่าให้แม่รอนานแม่ง่วง
พี่เจนอยู่ไหน
พี่เจนอยู่ไหน
เจนอยู่ไหนมาวัดตัวเร็วพี่เจนอย่างรวดเร็วว่องไวนะคะ หนึ่งสองสามไป
พี่เจนเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งสองสามไปโอ้พี่เจนน่ารักมากเลยอ่ะ พี่เจนสามสิบแปดเนี่ย
จำแปดเหรอ
อ่าสามแปด สามแปดพี่เจนอ่ะ ดีก่อนนะคะคุณเก่งเอาวัดให้มันแน่นอนไงอ่ะน้องโบช่วยกัน
หนูช่วยกัน
ช่วยกันเร็ว
หนูช่วยแม่
ช่วยแม่เร็ว
ช่วยแม่เร็ว
เออช่วยแม่เร็วอู้พี่เจนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิคะลูก
พี่เจนนิ่งๆหนูช่วย
อืมเอ้ยเขาว่าเสื้อหมาเสื้อแมวไงกันเว้ยมันจะนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆกันนะเนี่ยสามแปด
อาจจะหลุดไปช่วยหนู ฮะ
หนึ่งสามแปด สามห้าคิดไปไอ้เจนสามแปด
จบจบจบ
ไป <laughs> เราไปแล้วค่ะ
หนูรอของขวัญเลยนะ
อ่าแล้วของขวัญแม่หนองก็จะทำของขวัญให้หนู
จะบอกขวัญให้หนูหนูจะสะพายหนูตื่นเต้น
ขนมย่าทำของขวัญให้หนู
หนูจะเต้นจุ๊บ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  หนูไปเก็บให้แม่นะ
อ่าไปเก็บลูกไป
หนูเป็นเด็กดีของแม่นะ
วัดตัวเสร็จแล้วอ่าไปเก็บค่ะ
หนูไปเก็บให้แม่นะ
ไปเลยค่ะเก็บเลยคนเก่ง
หนูไปเก็บให้แม่นะ
อืมเก่งมาก ไปเก็บเลยค่ะโอ้ยมีลูกเก่งอะแม่เนี่ย